ดูดวงชาวราศีกันย์ เรื่องใหญ่แน่ถ้าดวงนี้ถูกรางวัลที่หนึ่ง โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มจะเกิดอะไรขึ้นแน่นอนเจ้ากรรมนายเวรก็มาลุมเล้าครับเข้ามาทวงหนี้เอ็งถูกรางวัลที่หนึ่งใช่ไหมงั้นเข้ามาเลยจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาใหญ่แค่ไหนเทวดาเข้าเข้ามาช่วยก็จริง แต่ภูตผีปีศาจมาเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นก็เข้ามาสิครับเพราะฉะนั้นให้ท่านเงียบเอาไว้ดวงใหญ่ขนาดนี้ต้องจัดหนักจัดเต็มอยู่ให้เป็นนะปกปักคุ้มครองรักษาผ้ายันแปะเต็มบ้านล้อมรอบปิดไปด้วย นะครับคาถาเวทมนต์นะครับทุกสิ่งทุกอย่างต้องปิดกั้นให้ดีนะครับผมเรื่องใหญ่แน่อำนาจบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเดอะสตาร์ ส่องแสงมนต์จันทราเข้ามาจัดหนักจัดเต็มดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ โดยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ดวงชะตาตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย มีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาดวงชะตาจะเปิด ซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามา การที่ท่านจะรื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายการส่งมอบถ้วยทองจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวปีศาจหมู่มารนางมารร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาการถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายครับผมเพราะฉะนั้น The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายดวงแบบนี้ชิงไหวชิงพริบ นะผมท่านต้องมีสติปัญญานะครับถ้าท่านจะมีโชคใหญ่ครั้งครั้งหนึ่งเนี่ย ไม่มีสติปัญญาทางด้านเรื่องราวเร้นลับก็ไม่ได้ไม่มีสติปัญญาทางด้านเรื่อง นะครับทางด้านเรื่องทางโลกก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นท่านต้องอยู่ให้เป็นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเหรียญใหญ่เบ้อเริ่มบังเกิดขึ้นในโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนาท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม The Tower ฟ้าผ่าลงมาเปี้ยงเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวจะติดเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดพระราชาแห่งถ้วยส่งมอบด้วยอำนาจบารมีวาสนาดวงชะตาของท่านถึงเวลารับทรัพย์รวยโชค เพราะฉะนั้นอัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้นดวงชะตาจะเปิด Temperance บังเกิดขึ้นในโชคชะตากล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นการส่งมอบถ้วยทองเหรียญใหญ่มาเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตา เพราะฉะนั้นค่อยๆประดิษฐ์ประดอยค่อยๆริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีมีดดาบปักลงกลางใจ กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาแบบนี้ต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเดอะซันบังเกิดปักธงรอเตรียมตัวรวยรวยรวยตอนแต่นี้ไป อัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจะกลัวอะไรล่ะก็เข้ามาสิครับเรื่องใหญ่แค่แค่ไหนล่ะ ครับผมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชคสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้ว นะครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้ให้ค่าครูหมอซันได้ นะครับชาวราศีกันย์ไม่นานก็เป็นเศรษฐีขอทำนายว่าดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชครับรับพลังบวกไว้นะครับ
ราศีกันย์ในเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการทบทวน และปรับเปลี่ยนตัวเองในหลายๆ ด้านทั้งเรื่องงานการเงินความสัมพันธ์ และการเรียนรู้ใหม่ๆ เป็นโอกาสดีที่คุณจะได้มองย้อนกลับไปพิจารณาสิ่งต่างๆที่ผ่านมาในรอบปีเพื่อเตรียมตัวก้าวเข้าสู่ปีใหม่อย่างมั่นใจ ด้านการงาน ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกว่างานต่างๆดำเนินไปอย่างเชื่องช้า เนื่องจากดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวประจำราศีของคุณกำลังย้อนกลับทำให้การสื่อสารและการตัดสินใจต่างๆอาจมีความล่าช้าหรือติดขัดบ้าง หนึ่ง อย่างไรก็ตามนี่เป็นโอกาสดีที่คุณจะได้ทบทวนแผนงานและโครงการต่างๆอีกครั้งเพื่อปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น หลังจากวันที่ สิบห้า เมื่อดาวพุธกลับมาเดินหน้าตามปกติงานต่างๆ จะเริ่มคล่องตัวขึ้น หนึ่ง คุณจะรู้สึกมีพลังและแรงบันดาลใจในการทำงานมากขึ้น เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ในการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ หรือเริ่มต้นโครงการสำคัญ โดยเฉพาะในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ เมื่อดวงอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีมังกร จะส่งเสริมให้คุณมีความมุ่งมั่นและรับผิดชอบในหน้าที่การงานมากขึ้น อย่างไรก็ตามในช่วงปลายเดือนอาจมีความขัดแย้งหรือความเครียดเกิดขึ้นในที่ทำงานบ้าง โดยเฉพาะในวันที่ ยี่สิบสี่ คุณอาจต้องรับมือกับความคาดหวังที่สูงจากหัวหน้างานหรือลูกค้าพยายามจัดการกับความกดดันอย่างมีสติ และอย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองด้วย ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของคุณอาจมีความผันผวนบ้าง โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนคุณอาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น หรือต้องใช้จ่ายเงินไปกับการซ่อมแซมบ้านหรือทรัพย์สิน หนึ่ง อย่างไรก็ตาม หลังจากวันที่หกเมื่อดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีกุม จะช่วยเสริมดวงด้านการเงินให้ดีขึ้น สอง คุณอาจได้รับโอกาสในการเพิ่มรายได้หรือมีช่องทางการลงทุนใหม่ๆเข้ามา ในช่วงกลางเดือนโดยเฉพาะวันที่ สิบห้า จะเป็นวันที่ดีสำหรับการเงินของคุณ สาม คุณอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการขึ้นเงินเดือนโบนัส หรือมีรายได้พิเศษเข้ามาเป็นโอกาสดีที่คุณจะได้วางแผนการเงินสำหรับปีหน้า อย่างไรก็ตามในช่วงปลายเดือน โดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก คุณควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายและการลงทุน สี่ อาจมีการตัดสินใจผิดพลาดหรือถูกหลอกลวงได้ง่ายควรตรวจสอบข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจเรื่องการเงินใดๆ ด้านการเรียนสำหรับชาวราศีกันย์ที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้อาจเป็นช่วงที่ต้องใช้ความพยายามมากขึ้นในการเรียน โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกว่าการเรียนเป็นไปอย่างเชื่องช้าหรือไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควรหนึ่ง อย่างไรก็ตามอย่าท้อแท้ ให้ใช้เวลานี้ในการทบทวนบทเรียนและเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการสอบหรือการนำเสนอผลงาน หลังจากวันที่ สิบห้า เมื่อดาวพุธกลับมาเดินหน้าตามปกติการเรียนของคุณจะเริ่มคล่องตัวขึ้น หนึ่ง คุณจะรู้สึกมีสมาธิและความเข้าใจในบทเรียนมากขึ้นเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการทำงานกลุ่มหรือโครงงานสำคัญ ในช่วงปลายเดือนโดยเฉพาะหลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด จะเป็นช่วงที่ดีสำหรับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สอง คุณอาจมีโอกาสได้เข้าร่วมอบรมหรือสัมมนาที่น่าสนใจ ซึ่งจะช่วยเพิ่มพูนความรู้และทักษะให้กับคุณอย่าลังเลที่จะคว้าโอกาสเหล่านี้ไว้ ด้านยอดค้าขายสำหรับชาวราศีกันย์ที่ทำธุรกิจหรือค้าขายเดือนนี้อาจเป็นช่วงที่ต้องใช้ความอดทนและความพยายามมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนยอดขายอาจไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้หนึ่ง อย่างไรก็ตามอย่าเพิ่งท้อแท้ ให้ใช้เวลานี้ในการทบทวนกลยุทธ์ทางการตลาดและปรับปรุงสินค้าหรือบริการของคุณ หลังจากวันที่ สิบห้า สถานการณ์จะเริ่มดีขึ้น สาม คุณอาจได้รับลูกค้าใหม่ๆ หรือมีโอกาสในการขยายธุรกิจ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการทำโปรโมชั่น หรือแคมเปญการตลาดใหม่ๆ ในช่วงปลายเดือนโดยเฉพาะหลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด จะเป็นช่วงที่ดีสำหรับการวางแผนธุรกิจในปีหน้า สอง คุณอาจมีไอเดียใหม่ๆ ในการพัฒนาธุรกิจ หรือได้รับโอกาสในการร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจอย่างไรก็ตาม ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ โดยเฉพาะในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก โดยสรุปแล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และการเติบโตสำหรับชาวราศีกันย์แม้จะมีอุปสรรคบ้าง ในช่วงต้นเดือนแต่หากคุณใช้ความอดทน และความพยายามคุณจะสามารถผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดีและพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่ปีใหม่ อย่างมั่นใจอย่าลืมใช้จุดแข็งงอของคุณในการวิเคราะห์ และจัดระเบียบสิ่งต่างๆเพื่อสร้างความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตทั้งการงานการเงินการเรียนและธุรกิจขอให้คุณโชคดีและประสบความสำเร็จในเดือนสุดท้ายของปีนี้ ด้านความรักคนมีคู่ สำหรับชาวราศีกันย์ที่มีคู่แล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพัฒนาความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นคุณและคู่ของคุณจะรู้สึก พร้อมที่จะทุ่มเทเวลาให้กับความสัมพันธ์มากขึ้น สอง นี่เป็นโอกาสดีในการพูดคุยเรื่องอนาคตร่วมกันและวางแผนชีวิตคู่ในระยะยาว อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีความไม่ลงรอย หรือความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้หนึ่งแต่ไม่ต้องกังวลมากนักเพราะด้วยการสื่อสารที่ดีและความเข้าใจซึ่งกันและกันคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาและผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยดี ในช่วงปลายเดือนความสัมพันธ์ของคุณจะกลับมาราบรื่น และมั่นคงขึ้นเป็นช่วงเวลาที่ดีในการทำกิจกรรมร่วมกันหรือวางแผนการพักผ่อนสั้นๆเพื่อเติมความหวานให้กับความสัมพันธ์หนึ่งนอกจากนี้การเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมหรืองานเลี้ยงกับเพื่อนๆก็จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ของคุณให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น สอง ด้านความรักคนโสด สำหรับชาวราศีกันย์ที่โสดเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้น และเต็มไปด้วยโอกาส ในการพบเจอคนพิเศษ โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนมีโอกาสสูงที่คุณจะได้พบกับใครสักคนที่น่าสนใจและอาจพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งต่อไปได้หนึ่ง อย่างไรก็ตามก่อนที่จะเปิดใจให้กับใครสักคนเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการให้ความสำคัญกับตัวเอง และฝึกฝนการรักตัวเอง สอง การทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณมีความมั่นใจมากขึ้นและพร้อมที่จะเปิดรับความรักครั้งใหม่ ในช่วงปลายเดือนโอกาสในการพบเจอคนพิเศษ จะเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในงานสังสรรค์หรืองานเลี้ยงช่วงเทศกาล ห้า ดังนั้นอย่าลังเลที่จะออกไปเข้าสังคม และทำความรู้จักกับผู้คนใหม่ๆ นอกจากนี้การแนะนำจากเพื่อนหรือคนรู้จักก็อาจนำไปสู่การพบเจอคนที่ถูกใจได้เช่นกัน สอง คำแนะนำเพิ่มเติม หนึ่ง เปิดใจให้กว้าง ไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้ว หรือยังโสดการเปิดใจรับฟังและเข้าใจคนรอบข้างจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดี สอง สื่อสารอย่างจริงใจ การพูดคุยอย่างเปิดเผยและจริงใจจะช่วยแก้ไขปัญหาและเสริมสร้างความเข้าใจระหว่างกัน สาม ให้เวลากับตัวเอง แม้จะอยู่ในช่วงที่ความรักรุ่งเรืองแต่ก็อย่าลืม ให้เวลากับตัวเอง เพื่อทำในสิ่งที่ชอบและพัฒนาตนเอง สี่ สร้างสมดุล พยายามรักษาสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวความรักและหน้าที่การงาน เพื่อให้ทุกด้านของชีวิตดำเนินไปอย่างราบรื่น ห้า เชื่อมั่นในตัวเองความมั่นใจในตัวเองจะช่วยดึงดูดพลังงานด้านบวก และโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต โดยสรุปเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีกันย์ในด้านความรักทั้งคนมีคู่และคนโสด โดยมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้ลึกซึ้งขึ้น หรือพบเจอคนพิเศษขอเพียงเปิดใจสื่อสารอย่างจริงใจ และให้ความสำคัญกับตัวเองควบคู่ไปด้วยคุณก็จะสามารถเพลิดเพลินกับช่วงเวลาแห่งความรักในเดือนนี้ได้อย่างเต็มที่